สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องโมเมเล่คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูโมเมนต์น่ารักโมเมนต์มิตรภาพของสาวไทยของเรากับสาวๆอินโดนีเซียครับ ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูความน่ารักของบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ที่เธอมีโมเมนต์ที่ดาวตบของอินโดนีเซียได้เข้ามาโผกอดกับเธอเพื่อให้กำลังใจหลังจากจบเกมนั่นเองครับแต่สาวๆได้มีการเข้ามาพบปะพูดคุยกัน แล้วก็สาวๆอินโดน่ารักเลยครับ ดูจากภาพได้เลย เข้ามาโผกอดกับบีมของเรานั่นเองครับ ตามที่เราเห็นในภาพเลย แล้วก็เซลฟี่กันอย่างอบอุ่นน่ารักน่ารัก ถือว่าเป็นภาพโมเมนต์ที่เห็นแล้วมีความสุขแล้วก็น่าแฮปปี้มากๆเลยครับ ถึงแม้ว่าเกมการแข่งขันจะแข่งขันกันอย่างดุเดือด แต่เมื่อจบเกมการแข่งขันสาวๆก็น่ารักกันแบบนี้ละครับ นี่แหละครับ ถือว่าเป็นความน่ารักความอบอุ่นมิตรภาพดีๆ ที่ทำให้เราเห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้เลยจริงๆครับสำหรับโมเมนต์แบบนี้ซึ่งบีมเองสาวๆก็คงจะรู้นะครับว่าเธอก็คงจะต้องการกำลังใจดีๆนั่นเองทำให้มีเราได้เห็นโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นหลังจากจบเกมซีวีลีกสนามที่สองที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพนั่นเองครับ น่ารักมากๆเลยครับสาวๆอินโดนีเซียเข้ามากอดบีมแบบนี้ ถือว่าได้ใจแฟนๆชาวไทยไปเต็มๆเลยครับ